มาชิงแวนการ์ดภาค D มาแล้วตัวเบยเอ้
เย้ ณเวลาทุ่มหนึ่ง
โอ้โห ใครวะเนี่ยใครเนี่ย
สวัสดีครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
น้องชื่ออะไรน้อง
สวัสดี
ชื่ออะไรน้อง
ชื่ออุ้มครับ
น้องชื่ออุ้มไหมเอ้ย
เคยเข้าชิงไหมครับเนี่ย
เฮ้ยปากดีพูดไป ไม่เคยไม่เข้าเลย
อ๋อ
มายังเข้ามายัง
ผมรอ
เสียใครเฮ้ยไม่ให้ดูหน้าดีกว่าคนนึงไม่ให้ดูหน้าเสียเวลาพี่อุ้มเล่นอะไรครับพี่อุ้ม
เล่นเทาครับคน
ผู้ชายเทาๆนี่ เจอกับใครเอ่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับน้อง
อ่า
เฮ้ย
น้องชื่ออะไรอ่ะ
พี่เทมครับพี่เทม
อ๋อพี่เล่นอะไรพี่
อ่า สีเขียวครับสีเขียว
เขียวปี๊ดหมดเลยวันนี้
เขียวกินมัทฉะ
กินมันโอมัทฉะนะโอเคมา
กินมัทฉะ
ชาเขียว
เทาต่อยกันดีกว่า
บอกเลยถ้าไม่เจอครั้งที่แล้วเข้ารอบรองอ่ะเจอคู่ต่อสู้2 trig แถมเช็ค overdrive ไม่งั้นเข้า
โอ
อ่าจ้ริงครับจริงจริง
ย นี่
ไม่งั้นเข้ามาชิงแล้ว
เอาพันกระสับไปเดิน
อ่าครับ
สับตับ
นี่ไปโอเวอร์ใส่ใครกันมาหรือเปล่า
เอาเลย
อ่ะแล้วว่าเขา
ที่ได้แชมป์อะไรไม่งั้นเสร็จพี่เทน
อ่ะ
โฆษณาโฆษณา
โอเวอร์พี่ยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ต้องรอเขาเราขายของกันก่อน
โอเวอร์พี่ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
DCP01
DCP01 นะครับมาวันพุธที่5นะครับ
วันที่ 5
ใครยังไม่ได้ซื้อก็กดพี
มีสีอะไรบ้าง
นะมี5สีมี5 สี
ทอยเก่งนะเดี๋ยวพี่เลย
แล้วก็นอกจาก DCP01 ที่จะเสริมภาคดีนี้แล้วมีอะไรออกอีกมี
โอ้โห
Playmat ด้วย
ครับ
Playmat จะเป็นลายของ
ไมโครเลีย
แมกโนเลียกับเซรัสไวท์แล้วก็แวนไอ
บดี
แวนเสริมภาค V จะออกวันที่ 19เสริมภาค
เฮ้ย
V
สามใบครับผม
ก็คือ DVS 01
ใช่แล้วก็มี Sleep Playmat มาด้วยนะครับ 5 nation ครบเลย
โอ้ย ขายฉ่ำเลย
ช่ำๆ
แล้วบัดดี้เลยอ่ะพูดไปแล้ว
ทุกคน
อ๋อบัดดี้ใช่
พูดแล้ว
ใช่
บัดดี้ภาค ND นะครับก็จะมาด้วย
ทุกคนไม่เป็น
NTD 04 Legend World มาวันพุธที่ 5แล้วก็สำหรับแวนดีนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับจะเลื่อนมาแข่งก่อนแวน
อัลติเมท
V นะ
ก็เทิร์นจั่ว
เอาเลยเห็นเริ่ม
ก็คือเราจะเป็นบัดดี้ไฟ
ไม่ได้ไฟโอเวอร์ได
โอเวอร์ไดก่อน แล้วก็นิวได
นิวไดแล้วก็
แวนดี
โอเวอร์เดรสแวนดีแล้วก็ต่อด้วยแวน V แล้วก็พรีเมียมลำดับต่อไป
แล้วก็แวนวีแล้วก็แวนพรีเมียม
ดี
แข่งกันให้เหนื่อยเลย
ฮะไม่ได้มาแข่งขันมา
ผ่านครับผม
ถ้าเทิร์นจั่วครับ
แข่งกีฬามั้ง
<laughs> มาราธอน เดี๋ยวใครทำแชมป์5รายการได้
ไปปรึกษานู่นไม่ใช่ปรึกษาผม
เสิร์ชก่อน
พี่แฟรงค์บอกเอา3รายการให้ได้ก่อน ถึงไหมวันนี้พี่แฟรงค์ยังมีลุ้นอยู่ไหม
อีกรายการ
ตัวเริ่มครับเริ่มหลังจวนหนึ่ง
อุ้ย
จัดครับเขาโกงครับพี่เขาแอบทำซับการ์ดครับ
อืม
อันนี้เอาจริงเอาเล่นถ้าเอาจริงนี่โดนดราม่า
อย่างนี้
พี่อุ้ม
ตัวเริ่มแล้วครับจั่วนะตัว
อย่านะเราเยอะอยู่นะ
เอาอีกแล้วพี่อุ้ม
เริ่มหลังจั่ว ใช่ครับแท็บหนึ่ง แล้วก็ชาร์จ3ครับ
ไอเนี่ย
โอเวอร์โอเวอร์
โอ้ยตองสองเลย
อืม
ไอคุกเนี่ยมีปัญหาบางคนเก็บ <laughs> การ์ด
คาร์ดโอเวอร์
ไม่ใช่เก็บการ์ดคนสู้
8,000ครับ
เก็บ
มาเลยครับ
อ๋อใช่
ขังคุกแล้วเก็บไปเลย
โอ้ยสุดยอด
เอาไปก่อนเลย100 ล้าน
พี่พงษ์ครับ โอเวอร์ดาเมจ
over
เย้ครับผม
ได้แน่
trigger
โอเคครับ
แวนตีอยู่ตัวเดียวได้โอเวอร์
ขาดแล้วจ้า
ก็เทิร์นจั่วครับ
พี่อุ้มได้
ชี้ตัวนี้บวกล้านอยู่
โอ้ตีเป็นล้านน่ะ
นี่ไงใจแล้ว
เป็นล้านเลยเหรอพี่
แดมเดียวแต่ตีเป็นล้าน
เปิดท็อปครับ
รีบรีบ
เราก็
จังหวะนี้เลยนะโอ้ย
เซ็งว่ะไม่อยากเล่นละ หมดกำลังใจละ
อือหือ
แต่เราได้โอเวอร์นะพี่
แต่หมดกำลังใจว่ะ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านเลยโอ้ย
อุ้ยโอ้ย
กระนำ
รีบจับ
หือ10,000
ก็เห็นเขาพี่เขาเห็นพี่เอาโอเวอร์แล้วไง
เออออกโอเวอร์แล้ว
เข้าครับ
เออ
โอ้ได้โอเวอร์เดสโอเวอร์ไนท์
นี่ดูไว้ดูไว้เซ็นเป็นไง
ไปต่อครับ15,000
ไม่ใช่ว่าดีใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
ไปต่อครับ15,000
กันนะกันละ
ได้เช็คก็เอาไปกาดได้ด้วยดิ
ผ่านครับ
เทิร์นจัว
สบายก็ดีแล้ว
อ๋อ ลงเพื่อบวกพลังนั่นเอง
เอาออกเลยเหรอโอ้จั่วดีกว่าแล้วงั้นนะ มีเด็กคาตานะพร้อมเล่นไหมครับโอ้เด็กคาตานะพร้อมเล่นไม่มี
คนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมพี่เทนแฮนแต่มันเป็นสไตล์ของสีเขียวอยู่แล้วนะครับ
คาตานะแม้แต่เอ็นดีไม่มีพร้อมเล่นเลยต้องซื้อสี่
สไตล์สไตล์ครับ
เออ
กล่องเล่นได้ครับ
เราไม่ตายเขาก็ตาย
ทิ้งไงเดี๋ยวนี้
เครียดเนอะตกได้เป็นโอเวอร์เครียดเนอะ
ใช่เลย ใช่ดิ
โอเวอร์ได้แรก
ทีนี้
อุ้ย
เอา
เห็นเพอร์เฟกต์กุย
ขอมือหนึ่งใบครับเข้าคุก
ให้เลยตัวเนี้ย
โอเคครับพี่ ชีวิตนี้เหนื่อย
พี่อุ้มเอาเข้าเนี่ยให้มันรู้เรื่องนี้
อะไรอ๋อ
ให้มันรู้ติดคุกจริง
การ์ดตัวเลือก สุเทพสุริยันอยู่ชุดไหนบ้างครับอะไรคือการ์ดตัวเลือกหมายถึงตัวเสริมเหรอ
ขึ้น แค่นี้
โทษเลย
ชุดไหนวะเต่ากึ้งคือชุดไหนวะ
ฟึบฟับ
ผมอยู่ภาคเอ็กไม่มีแล้วครับคุณ
ฟับฟึบฟับฟึบฟับ
เสียงเขาเลยเสียงฟ้าผ่า
แรมก๊อตไม่เหลือนะครับภาคเอ็กไม่เหลือแล้วมาหาตอนนี้ไม่มีนะครับ จบไป7-6 7 ปีแล้ว5-6 ปีแล้วอะ
อ้าว
เพี้ยวมือหนึ่งไปเข้าคุกยังไงออกไปแล้วอ๋อมองไม่เห็น
เข้าแล้ว ตัวเอง
เขามองไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
หลอนแล้ว
ลงสนามอ่ะสวัสดหนึ่ง อันนี้ขอกลับ ที่ได้ไหมไปแยกก็ได้
เขากลัวติดกันนะ
ขอหนึ่งใบ จับเข้าคุก เอาเป็น
ใช่ไหม
นี่
เข้าคุกแล้ว
ใช่
ตอนนี้ ข้าวหน้าร้านหยิบได้เลยเนี่ยให้น้องทำเลย
เครื่องไว้ แต่มันจะต้องทำหรอ ไม่ถึงหรอก แบนเลย
มาเลย
เช็ค
แต่พี่ชายผมอยู่ไหนแถวนี้แหละ
ฟอนต์
อื้อหือ
ขอเสือมีเสือไล่อยู่ครับ
อุ้ย
ผ่านครับ
แมกโนเลีย
โซไปนะ เปิดท็อปคอครับ
ไอวิว
เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง ขอของคืนครับสองใบ
เอาเลย
เริ่มการประกันตัวนะ
13ครับ
พี่ชายผมเต็มไปหมดเชียร์ไม่ถูกโอเค
13เนาะ
เชี่ยอะไรครับ
เฮ้ยก็เอามาเพิ่มแล้วไม่อยากบอลกันนะไม่นานนี้ใช่ป่ะ
สองได้ครับสองได้
ดอก
มึงแน่ใจเหรอ
จบการ์ดก่อน
จบก่อนจบก่อน
ลังเป็นลังแวนดีกว่า
โอเวอร์เดสต่างจาก แวนปกติตรงไหน ก็เหมือนกับ
เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
แวนปกติก็คือแวน
ตัว
G แล้วก็มาออกภาค
8 28 ครับ
V ใหม่แล้วก็ ตอนนี้แวนปกติเป็น V ใช่ไหม
28ขั้นนี้เท่าไหร่บ้างพี่ 11,000ป่ะ
มันก็เปลี่ยนกฎนิดหน่อยครับเป็นภาคใหม่
หมื่นเดียว
ขั้นเนี้ย
แล้วก็มันจะไม่มีการ GS มันจะ
15,000
11,000กับ 15,000
มี การวางเด็ก1 2 3ไว้ข้างทางขวามือเลยเนาะ
ไม่มี
อยู่ทางข้างๆเด็กเลยครับ
ไปต่อ
มันก็เลยจะไม่มีการ
เงียบ
เท่าไหร่นะ 15ใช่ป่ะ
GS
15
วิวเดี๋ยวมาดูหน่อยวิว
เปลือง
over trigger เหมือนคือซับศาสตร์หลังจาก
พี่ครับลองอ่านข้อความที่ผมส่งไปให้หน่อยครับ
over ผ่านไปเงียบ
แกสล็อตเลขอะไรครับ
ใครรู้ว่ามี
แกสล็อตเลขอะไรบอล
ไปต่อ
อ่านข้อความอะไรครับเดี๋ยวครับพี่
15นะ
15
ต้องตอบใช้เป็นเวลานะครับ
แกนสล็อตแกนสล็อต
ให้หมื่นพี่
ผ่านแล้วครับ
เอ้ยไม่หมื่นไม่หมื่นไม่หมื่นต้องมีคุก
เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้มันไม่บวกชิวหรือเปล่า
อ๋อต้องมี
ต้องมีคุก ไอ้15,000
โอเค โอเค ผ่านครับผ่านครับ
ผ่านนะเดินจัว
แกสล็อตเบอร์อะไรวะ
แกนสล็อตเสร็จแล้ว
เอาดูนี่ไหม
ทิ้งมือ
DCP01 ในชั้นเท้าต้องใช้ของเสริมอะไรนอกจาก CP ไหมครับ
เข้าบ้านหนึ่ง
มันเป็นสีหรือเป็นใส
ฮะ
ใครเล่นเท้าวะ
ฮะ
สีหรือใส
สี
ตัวนี้
อ๋อแมว
กับ ตัว นี้
พี่ DCP01 อ่ะ
โอเค
มันต้องหาอะไรเพิ่มป่ะวะโปรโมต้องใส่ป่ะ
ECP01
เทาอ่ะคนจะเล่นเทา
ไม่รู้อ่ะ
แป๊บนะครับเราเกมจะวน เราผู้เชี่ยวชาญเล่นเทา
อันนี้ก่อนก็ได้ที่ข้างก่อนไม่ไหว13ครับ13 2ได้
ปล่อย
ขี้พลัง
อือฮึ
ผ่านผ่านผ่าน
เฮ้ย โอ้โห
หนักงั้น
เพอร์โซนาได้
โอเค
โอ้ย
อุ้ยเพอร์โซนาอะไรโด โซบะสอง
เอาเลย
ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกนะ
ผมคือแล้ว ประกันตัวสัตว์
อ้าวไอ้อุ้ม4 damage ตายกี่ใบอุ้ม
3 4
พอหรือเปล่าอุ้มพอหรือเปล่า พอหรือเปล่า พอหรือเปล่าพอหรือเปล่าโอ้ยเป็นไงล่ะ อะไรเงี้ยเอาทิ้งมาตีแม่งรอด
13
ตัวเล็กตัวน้อยมาเต็มเลย
ไม่ใช่พี่23 23
เอ้ยไม่ยี่อ๋อเป็น21 เป็นบูทเลย
พูดเลยดีกว่า
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ฮะเข้าเลยเหรอโอ้มท้าทายน่ารักเหรอ
จาน
เพีย
ฟอนต์ครับ
เหลืองไหมล่ะเหลืองไหมไม่เหลืองเจ็ดเคลแล้วมึง
มีเหลือง
20,000 25,000 35,000ครับ
มีเหลืองก็มีเหลือง
อย่างเงี้ยมีเหลือง
เท่าไหร่นะ
35,000
เอาไม่ได้แยกตีเลยเท่านี้
ไม่มีเขา
เอออุ้มไม่ให้เลย
ไม่มีเขา
ทำไม35,000
ไม่มีตัวเอง
อ๋อ
ฟอนต์ไง
ฟอนต์นะรู้จักฟอนต์เหรอแฟง
อ๋อ โอเค
35,000ขั้นเท่าไหร่
เท่ากัน35,000
อืมช้ำ
35,000 แบบนะ
เฮ้ยสบายอุ้มเหนียวอยู่แล้ว
ในหน้ากากตอนนี้อุ้มนากำลังยิ้มหวานอยู่นะ
อุ้มมันเหนียวแต่เนี้ยยิ้มใหญ่เลย
ยิ้ม
ไปเลยไม่ใช่อะไรไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ยิ้ม
เฮ้ย
บอกแล้วยิ้ม
ไม่มี
เฮ้ย
หวาน
โอเวอร์แล้วด้วย
อ่ะโชว์
เรียบร้อย อ้าว
เดี๋ยวนะครับผม
ในที่สุดสีเขียวกูก็แชมป์จนได้
สีเขียว
เป็นไงเทนกูบอกแล้วนะ เป็นไงเทนเราเล่นสีเขียวต้องยังไงหายใจเข้า
แห่
พี่คิดดู
หายใจออก
แห่
ตอนนั้นอะเต็ม5ตัวตั้งแต่เกรด2อะพี่เทน
ก็มือผมเหลือใบเดียวอะ
ก็บอกแล้ว ว่าไม่ต้องมาสนใจบนมือใช่ป่ะเทน
จริงบนมือมีใบเดียวจริง
เล่นสีเขียวพี่บอกเลยทิกเลยนะครับแห่แม่งให้ตายไปเลยครับ
เดี๋ยวมีเรื่องคำถาม
มันไม่ตายเราก็ตายเอ้ยเราไม่ตายมันก็ตาย
เดี๋ยวนะ คุณครับเมื่อกี้ได้คี2ใบทำไมไม่ให้เรียตีแวนครับ
อะไร
เมื่อกี้2คีที่เข้าเนี่ย
กักแดมมากักแดม
ตั้งแดมไง
อ๋อ
รู้อะไรวันนี้มันตกไม่มีทิกเลยเนี่ย มันสวยจัดเลยอะไม่มีทิกสักใบเลยอะ
คือเมื่อกี้พี่อุ้มมาเขาไม่ให้แดมพี่เทนเพราะว่า
เขากางไงไม่งั้นเดี๋ยวโดนเนี่ยเต็มๆเลยเนี่ย
โฆษณาใช่
โดนโมซาน่าสองไอเนี่ยนะ
ถ้าโดนท่านั้นนะตายแน่
เอาตามกูดิ
โอเค
มึงยังมานำกูได้เออใจมึงดูกล้อง
ทิกเคอร์ไม่ออกเหรอ
เอาละครับ วันนี้เราก็แข่งกันสัปดาห์หน้านะครับเราจะแข่งแวนดีก่อนแล้ว เฮ้ยเงียบๆหน่อยดิพี่อัดคลิปอยู่ แล้วก็ อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้ครับ แวนการ์ดภาค D ครับ CP01 จะออกแล้วนะครับออกวันพุธที่5พี่ใครที่ pre-order เข้ามาพี่จะส่งวันที่5เลยนะครับวันพุธที่5เลยขอบคุณพี่ขอบคุณน้องๆที่อุดหนุนเข้ามานะครับทุกช่องทางออนไลน์พี่ใต้คลิป ใครจะอุดหนุนพี่ใต้คลิปมีลิงก์เลยนะครับลุยเลยครับไปแล้วครับบ๊ายบายเทนบ๊ายบายหน่อยด้วย
บาย
พี่ครับ
สีเขียว
ครับ
แป๊บนึง
เว้ย
บายครับ
มีคำถามพี่เขาบอกว่า
เดี๋ยว
DCP อ่ะ
เอาหันมาดิ
มีคอมเมนต์บอกว่า
หันสิ
มันต้องเก็บอะไรเพิ่มไหม
หันสิเอ้ยดูมึงต้องตามกูไม่ใช่มึงอยากทำอะไรก็ทำแฟง
อะไรนะ
DCP เติม DCP 01แล้วต้องเติมอะไรเพิ่มเปล่า
คุณอยู่ที่ว่าคุณจะไปเล่นสายไหน
อ๋อ
ถ้าไปเล่นคุกจะต้องเติมของอีก2-3ใบแต่ถ้าเป็น กองทัพเงาจะใช้แทบทั้งบล็อกเลย
อืม ถามมาแล้วครับ
งั้นเลยเหรอ
ก็เป็นพี่ของใหม่ไง
ก็จะใหม่
เล่น
ก็คือต้องรอ BT ใช่ป่ะ
สายไหมสายไหม
คือที่จะออก CP01 หรือว่า BT01 เนี่ย
อืม
มีสายใหม่เสมอ
ใช่
ใช่
มีสายใหม่ทุกสีเลยป่ะ
ใช่
ใช่ทุกสี
แล้วอย่างกองทัพงานนี่คือต้องรอ
ทุกคนจะมีสายใหม่
BT ใช่ไหมครับหรือว่า
CP ก็ได้ CP พร้อมแล้ว
อ่า
CP พร้อมเลยเหรอไปแล้วครับบ๊ายบาย
ถามมันครับ